สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในแผนการจัดการเรียนรู้หน่วยที่ 9 นะคะ เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูเข้าไปดูนะคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ ค่ะ หน่วยที่ 9 ของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1 นะคะ การรักษาความปลอดภัยในการทำกิจวัตรประจำวันของนักเรียนเอง เช่นการแปรงฟันนะคะ การเข้าแถวนะคะแล้วก็ 2 ความปลอดภัยของตนเองในการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เช่นการเล่นชิงช้านะคะ หรือเล่นเครื่องเล่นต่างๆให้มันปลอดภัยนะคะ 3. การระวังอันตรายจากของมีคมนะคะ 4. การระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษทั้งหลายนะคะ เช่นงูตะขาบแมงป่องหรือว่าตัวผึ้งนะคะ ของโรงเรียนเราเนี่ยจะมีผึ้งเนี่ยมาอาศัยอยู่เยอะนะคะ 5. การระวังภัยจากคนแปลกหน้านะคะ ค่ะ เรามาดูเรื่องการรักษาความปลอดภัยในการทำกิจวัตรประจำวันของนักเรียนก่อนเลยนะคะ การ รักษาความปลอดภัยของตัวเองก็เช่นการข้ามถนนมาโรงเรียนนะคะ ข้ามที่มีทางม้าลายหรือที่มีไฟแดงนะคะ อยู่บ้านถ้านักเรียนอยู่บ้านเราไม่สมควรที่จะหยิบยากินเองนะคะ อันนี้เราต้องให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนหาให้เรานะคะ เช่นถ้าเราปวดท้องเราก็ต้องบอกผู้ปกครองก่อนนะคะ การ เล่นของเล่นที่บ้านก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ถ้านักเรียนวิ่งมาแล้วไม่เก็บของเล่นเนี่ยอาจจะเหยียบของเล่นแล้วลื่นนะคะ หกล้มได้ หรือการขึ้นลงบันไดบ้าน นะคะ ต้องค่อยๆเดินนะคะ ไม่วิ่งนะคะ 2นะคะ ความปลอดภัยของตนเองในการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ก็จะมีการ เล่น ที่ไม่ โลดโผนจนเกินไปนะคะ ค่อยๆเล่นนะคะ ไม่แย่งของเล่นกันเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ 3. การระวังภัยจากของมีคมนะคะ เช่นการตัดกรรไกรหรือมีดทำครัวที่บ้านของแม่นะคะ หรือการใช้ปลั๊กไฟนะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะ เสียบปลั๊กไฟด้วยตัวเองนะคะ ต้องบอกผู้ปกครองก่อน 4. การระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะ เช่นตอนนี้หน้าฝนนะคะ ตะขาบแมงป่องหรืออะไรเนี่ยมันโดนความชื้นปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะคะ ก่อนนอนก็ปัดที่หลับที่นอนให้ดีนะคะ เพราะว่าพวกแมลงพวกนี้ชอบอยู่ใต้ที่นอนเพราะมันเย็นนะคะ ต่อไป 5 การระวังภัยจากคนแปลกหน้านะคะ ในโรงเรียนถ้ามีคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักหรือมาชวนเราไปไหนเราไม่สมควรไปนะคะ เป็นใบงานครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นให้สัมพันธ์กัน เช่น แมงมุม ต้องอยู่กับอะไรเอ่ย ผึ้ง งู ครูให้เวลานักเรียนโยงเส้น2 นาที ค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะ ว่าแมงมุมต้องคู่กับอะไร ใยแมงมุมนะคะ ผึ้งก็อยู่ที่รังผึ้ง งูอยู่ที่ไหนเอ่ย ป่าหญ้า <laughs> นะคะ ค่ะสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ของเราก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ